Action!
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมต้องประพฤติเคยยิ้มกับรายการ Street Night Life รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องราตรีไปบันเทิงเริงใจกับแสงสียามค่ำคืนกันครับ แหมเป็นยังไงบ้างครับ สัปดาห์ที่แล้ว เด็ดไหมครับ กับสิ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เอ๊ะ ว่าแต่วันนี้พี่เหนือไปไหนเนี่ย โอ้โห ไปไหนมา
ขอโทษขอโทษขอโทษพอดีพี่มีปาร์ตี้กับสาวๆสวยๆเพราะว่าวันนี้มันเป็นงานวันเกิดของน้องๆสาวๆสวยๆไง
อ๋อ
พี่ก็เลยมาช้านิดนึงพี่ต้องขอโทษพอดีน้องเขาอยากให้พี่อยู่ด้วยไงแต่พี่แบบ
อืม อืม
พี่ก็ไม่อยากมาแต่พอดีพี่นัดต้องไว้ไงพี่เลยต้องมางานนี้พี่เป็นไงแมนไหมแมนไหม
โอ้ โอ้ ย ขนาดนั้นเลยแหม คุณผู้ชมครับจะว่าเขาเนื้อหอมว่างั้น
เอาแน่นอน
แหมจะว่าเขาหญิงติดตึมว่างั้นจะว่าเขาหล่อว่างั้นโอ้โห
ไม่อยากบอกเลยคนมันหน้าตาดีอะต้องมันยังไงสาวๆก็ติดตึมอ่ะ
แหม อย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
แหมอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเลย คุณผู้ชม
บ้าก็พี่ไม่ได้มาสายแล้วก็พี่ก็ไม่อะไรพี่ก็มาให้เราแล้วนี่ไง
อ่า เอา แหม
ว่าแต่ว่านะเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าวันนี้
ครับ ใช่
นะเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าเราอย่ามาพูดถึงเรื่องนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่
ก็คราวที่แล้วนะพี่ได้มาที่มาถนนราชดำเนิน
อืม ครับ
แล้วพี่แบบว่ามาชมไฟสวยๆมากับน้องเมย์มากับน้องพัดแล้วพี่รู้สึกว่า
อืม ฮะ
น้องเขาก็น่ารักนะแล้วพอได้เดิน
โอ้ดู
ดูไฟไปเรื่อยๆเนี่ย
อ้าว
พี่ก็ได้มาผ่านที่นี่คือถนนข้าวสาร
ครับ
พี่รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้มาที่นี่นานก็เลยชวนน้องต้องเนี่ยซึ่งพี่ก็คาดว่าเราก็คงไม่ได้มานานพี่ก็เลยอยากให้เรามาสัมผัสบรรยากาศของถนนข้าวสารดูว่าเป็นยังไง
อืม อืม ครับ ว่าแต่แหมไปชมไฟชมเฟยไปกับสาวๆด้วยเนี่ย ไม่ยอมชวนผมเลยนะ แหม
ช่างมันครับ
อย่า
อันนี้ไม่เราไปพบกับช่วง
แหม
warm up กันก่อนครับคุณผู้ชมครับอย่าไปสนใจเขาครับ
อย่าชิ่งนะ อย่าชิ่ง นะ
warm up ครับไปพบกันครับ
ดู เอาละครับคุณผู้ชมก็ได้ไปชมช่วง warm up กันแล้วนะครับแต่ว่าแต่ผมเนี่ยต้องเคลียร์กับพี่เหนือว่ะคุณผู้ชม ดูทำตัวอย่างเงี้ย ไปเที่ยวกับสาวแล้วอ้างว่ามาสายทำตัว
เออ
โอ้โหเอ้ย
<laughs> ต้องเอ้ย
ครับ
เอาเป็นว่า พี่ขอโทษแล้วกันนะขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้พี่พามาเที่ยวแล้วนะพี่พามาเที่ยวแล้วนะโอเค
ผมยอมก็ได้ผมยอม ได้ครับได้ผมยอมครับพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าต้องนะ ลองหันไปดูข้างหลังบรรยากาศของเราเนี่ยวันนี้พี่จะพาไปเที่ยวข้างหลัง
คุณผู้ชมครับ
อ่า
โอ้มันน่าเที่ยวมากเลยอ่ะ
ใช่ครับน่าเที่ยวมากงั้นผมไปก่อนครับ
เอาโอ้โหคุณผู้ชมเขาไปแล้วดูเขาคุณผู้ชมครับไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วช่วงหน้ารับรองทีเด็ดไปแล้วครับ
จากผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทย ผสมผสานหล่อหลอมรวมกัน จนกลายเป็นข้าวกล้องงอกผงพร้อมดื่มกาบ้าไรซ์ ด้วยข้าวกล้องชั้นเลิศ3ชนิด ผสมผสานคุณค่าอันอุดมสมบูรณ์จากผืนแผ่นดินไทยมาสู่มือคุณแล้ววันนี้ข้าวกล้องงอกผงกาบ้าไรซ์ รสกลมกล่อมหอมละมุน ดื่มง่าย อิ่มท้อง พร้อมด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สำคัญมากมาย ซึ่งจะช่วยบำรุงสมอง และป้องกันโรคของระบบประสาท อย่างโรคนอนไม่หลับ อัลไซเมอร์ แถมยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณวันนี้ แค่แก้วละ1ซอง ก็ให้คุณประโยชน์กับร่างกายได้อย่างเต็มที่ กาบ้าไรซ์ สนใจติดต่อสั่งซื้อที่หมายเลข 0839174317 กาบ้าไรซ์ข้าวกล้องงอกผงพร้อมดื่ม เพื่อสุขภาพของคุณวันนี้
โอ้ย
อ้าว
ไม่ไหว
เป็นไรอ่ะดูล้าๆนะ
ก็ช่วงนี้เลยพี่ผมทำงานหนักอ่ะ
อืม
มันปวดเมื่อยปวดตัวไปหมดเลยพี่
โอ้ยเป็นธรรมดาเวลาทำงานหนักนะมันก็ต้องปวดเมื่อยปวดตัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อก็ผมสงสัยอะพี่
เออ
พี่เหนือก็ทำงานเท่าผมแต่ทำไมพี่เหนือ
อืม
ไม่เห็นเมื่อยล้าเหมือนผมเลยอะพี่
อ้าวแน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่มีของดีเพราะพี่มีของดี
ฮะ มีของดีเหรอ
เออ
อ๋อ มีอะไรไม่แบ่งผมเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ให้เราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พี่จะแนะนำนี่เหรียญทายาทธรรมควอนตัมเพนแดน นี่มันช่วยสามารถปรับสมดุลร่างกายของคนเรานะ
อืม ครับ
โดยมีพลังสเกล่าแล้วก็มีพลังนาโนเทคโนโลยีเนี่ยคอยปรับให้ชีวโมเลกุลภายในร่างกายของคนเราเนี่ยมันสมดุลขึ้น
ครับ
มันสามารถทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ทำให้เราไม่เครียดด้วย
เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ ถึงได้สมบูรณ์และแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ไง
ว่าแต่ที่พี่บอกว่าปล่อยพลังงานเนี่ย
อ่า
มันไม่มีผลกระทบต่อร่างกายเราเหรอพี่
เฮ้ยไม่มีดิเพราะเขามีการรับรองจาก
อ๋อ
SGS Thailand Limited นะ
โอ้โห มีการรับรองด้วย
มีการรับรอง
พี่มีของดี
อ่ะ
ของดิ
โธ่
ได้เปล่า
ได้ไม่มีปัญหาอ่ะนี่พี่ให้เลย
โอ้ ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับถ้าอยากให้ชีวิตที่สมดุลแล้วก็พลังงานที่สมดุลอีกทั้งสุขภาพที่สมบูรณ์นะครับ สนใจนะครับทายาทธรรม ควอนตัมเพนแดนช่วยท่านได้นะครับทายาทธรรมควอนตัมเพนแดนสมดุลพลังงานสมดุลชีวิต และเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ สนใจติดต่อได้ที่ 089-182-4228 นะครับ ร้านนี้ถ้าผมจำไม่ผิดร้านนี้ก็จะแบบว่า
บรรยากาศชิลดี
เคยมาเที่ยวแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัยนานมาก
สมัยได้ข่าวว่าพี่บอกสมัยม.4 เนี่ยโอ้ยสมัยรุ่นๆเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยอย่าไปพูดดิอย่าไปพูด แล้วก็ร้านนี้ก็น่าจะเปิดใหม่ชิวๆเหมือนเดิม
ครับบรรยากาศดูชิลๆมากเลยนะฮะ ชื่อร้านบัวสะอาดครับคุณผู้ชม
ใช่ชื่อร้านบัวสะอาด
ครับ
มีสักอ๋อร้านสัก
นี่ไงนี่ไงร้านสัก
อ๋อถ้าใครสนใจสักก็มาได้ที่ข้าวสารเยอะแยะไปหมด
อ๋อ ใช่ครับตรงนี้ก็มีครับ ซึ่ง ตอนนี้ฝรั่งเยอะ ใช่แล้วเขาเป็นคนชอบสัก
แน่นอน มีนวดด้วยใครเดินเมื่อยปวดขานวดแต่ไม่มีนาบ
ใช่เป็นสปา หน้า
มาง่ายๆมาง่ายๆแล้วก็
คุณผู้ชมดูครับ
ร้านข้างๆ
บุกผู้คนพลุกพล่านเยอะแยะมากมายเป็นบรรยากาศที่ชิลๆมาก
ใช่เดินก็ขวักไขว่ แล้วก็มีร้านโจ๊กร้านนี้ถ้าใครกินโจ๊กเสร็จก็สามารถสั่ง
สั่งของหวานขนมหวานทานได้ใช่
ของหวานร้านนี้ได้เลย ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับคนที่นั่งกินโจ๊กอยู่ก็น่ารักครับ
ใช่ แน่นอน โอ้โหมันแน่นอนเรา
ลองมองเข้าไปซูมเข้าไปทางข้างหลัง
รายการเรามันเป็น
ผมครับโต๊ะที่จะถึงนี่เอง คุณผู้ชมครับ
แหม คุณผู้ชมครับ
นอกจากจะกินผัดไทยแล้วนะมาที่ตรอกข้าว่สารต้องนี่เลยครับ
ใช ตอนนี้ครับโจ๊กหมูบางลำพูครับ
โจ๊กครับโจ๊กหมูร้านหน้าเซเว่น ครับ
แหมรสชาตินี้บอกตรง
ซัดเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง
ซัดเลยอร่อยลุยครับพี่
ครับและนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับหลังจากกินโจ๊กแล้วเนี่ยต้องมาร้านนี้โดยเฉพาะเลยที่อยู่หน้าเซเว่นข้างๆติดกับร้านโจ๊กที่อร่อยที่สุดในตรอกข้าวสารครับร้านนี้ชื่ออะไรครับคุณแม่ครับ
ชื่อธัญชนกค่ะ
ธัญชนกนะครับมีต่างๆมากมายหลายอย่างมีอะไรบ้างครับ
โอ้ขนมหวานนะมี40 กว่าอย่าง
ขนมหวานทุกชนิด โอ้โห40 กว่าอย่างเลย
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่ได้ให้ข้าวเหนียวทุเรียนมา
ข้าวเหนียวทุเรียนเป็นของ
เป็นของโปรดผมด้วย
นางเอกของร้านอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนี่อันนี้เป็นนางเอกของร้านนี้เลยใช่ไหมครับ
นางเอกของร้านค่ะ นี่ขาย
อ๋อใครแวะมาก็ต้องเป็นข้าวเหนียวทุเรียนก่อน
ค่ะขายทั้งปีค่ะ
ขายทั้งปีเลยนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีทั้งปีค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับยังไงนะครับ